คอยว่าต้องลงแล้วล่ะไอ้
เป็นภาพแห่งความอบอุ่นนะวันนี้นะ
จะต้องลงไปแล้วล่ะ ไป
เอาลงสีลงอยู่
พักผ่อนไปพักผ่อน
จับมือหน่อย ทุกคนจับมือกัน เอาคุณสองคนทำไมจับมือกัน โอเค
ไปไปไป ลง
ไป
เราต้องลงแล้วเหรอ
เราปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยกันสองคนก็ได้
โอเคโอเค
กูบอกแล้วมึงอย่าเอาแล้วไปแล้วมึงใหญ่แล้วหลอกเพียงเอียงของมึงนี่ฮะ ไปเอาไหม ลงไปไหมกับบ่ขึ้นเนาะบ้านนี่ โอ้ย เมื่อยดิ อ่ะ
เอา ถึงเวลาในช่วงคอนเสิร์ตแล้วครับผม
เอา